วันนี้มาฝังเข็มนะคะ แต่ไม่ได้มาคนเดียวพาน้องโบชามาด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเด็กๆเนี่ยเขาฝังเข็มเรื่องอะไรกันได้บ้าง
ของหนูเนี่ยค่ะ สามารถฝังเข็มอะไรได้บ้างคะคุณหมอคะ
ของโบชานะคะ ก็จะมีเรื่องฝังเรื่องของการนอน แล้วก็ฝังเรื่องการปรับสมดุล แล้วก็เสริมสร้างพัฒนาการในเด็กค่ะ
แล้วสำหรับเด็กๆเนี่ยค่ะ คุณหมอมันมีข้อห้ามไหมคะ อย่างเช่นว่าต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มฝังได้ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ เราก็จะให้เด็กที่เริ่มโตหน่อย มีกะโหลกศีรษะที่ปิดแล้วนะคะ หรือว่าเป็นเด็กที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ควบคุมตัวเองได้บางจุดค่ะ
งั้นวันนี้จะขอฝังเรื่องการนอนนะคะ เนื่องจากว่าน้องโบชาเนี่ยเป็นเด็กนอนยาก โบชาพร้อมลุยยัง
พร้อมเลยแล้วค่ะ
ลุยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณหมอกำลังฝังเข็มนะคะ โดยครั้งนี้เนี่ยจะฝังแค่1เข็มเพื่อให้คุ้นเคยกับเข็มก่อน แล้วก็ดูผลลัพธ์นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยมาปรับแผนการฝังกันอีกรอบนึง ส่วนถ้าใครสนใจการฝังเข็มนะคะ สามารถปรึกษาคุณหมอโอที่เบญญาภาคลีนิคได้เลยค่ะ